เจ้าผู้บ่เก็บหั่นแหละเจ้าไปเอาเจ้า
หน่อไม้หน่อไม้มาหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้ เอาพอล็อกเลยวะ สิเอาน้ำเข้าไว้รถ
นี่เด้
คือล็อกได้ประตู ประตูไขอยู่ประตูมันคือล็อก เบิ่งพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ มาเด้อไผสิมาเก็บหน่อไม้นำข้อย
โอ้คือสิเอานั่นนี่ธงนี่
ฮะ
ธงมันนี่
เอาเอาถุงมันหิ้วได้
เดี๋ยวเอาตรงอันนั้นโลดลูกเอาใส่ตรงอันนั้นโลด ใส่ถุงอันนั้นโลดเต็มแล้วก็เอามาใส่โลด
โอ้ยมันบ่ได้อันนั้นยากเด้นี่หักได้แล้ว บ่ต้องเอามีดยาก
บ่ฝากเลย
ไปเอาในดูมีเกิดค่ะแม่ให้ตัวฟัง
หักเอาเลย
เบิ่งพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้
โอ้เขาก็หักเอาเลยแล้วเนาะ แล้วก็ธงมีธง
เอากระสอบออกมาโลด
เด้ธงเลยกดลง ก็ลายเลยเนาะ อ๋อเด้ ถ้าพ่อโอ้ยนี่ฟังไทยฟ้าตก
เออ
ใหญ่ก็ฟ้าตัวนี้
เอาหมด
ฮะ มันก็บ่ได้ใหญ่อันนั้นขนาดนั้นโอ้ก็เอาเบิดนั่นแหละเนาะก็เอาออกให้เขาเขายัง
พายไปอ่างหมู่ก่อน พายอ่างหมู่ก่อน
เบิ่งหน่อไม้เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเก็บหน่อไม้มาเด้อมาเด้อ สูงก็เอาตัวเขาให้ ยันว่าเขาบ่อยากให้มันออกมานอกนี่ก็เขาให้เอา
เบิ่งพอความสงบพอ
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ทำไมหลังบ้านเด้อนี่เด้อโอ้ยจะไม่รถคุณอ่ะ คุณอ่ะรถมันอ่ะ
หลัง
มันซ่อนเด้หน่อไม้นี่
หลังบ้านคนอื่นขี้คุย
หน่อไม้หลังบ้านนี่โอ้ยจะไม่รถซ่อนนี่ อ่าพวกนี้ อ่า
เวอร์วัง
หักเอาเห็นบ่นี่โอ้ย ทำไม โอ้โทษเหยียบแล้ว
เอาตัวสั้นก็เอาแน่เนาะฟัง
เหยียบแล้วนี่ โอ้ย แม่ทำไมนี่ หลายแท้ โอ้หน่อไม้หลาย
เก็บหน่อไม้เด้อพี่น้อง พี่น้องปล้องปลาย
นี่ปลาหน่อไม้
แม่เอากระสอบมาเก็บสิฮักถิ่มออกมาให้นี่
แม่เฮ็ดเกิบอยู่นี่
นี่บอกเกิบ
เอาธงเฮ็ดขึ้นมา
โอ้ยเจ้า
ถ้าแม่ก็จะเก็บเนาะ
เบิ่งอีแม่คอยมาเก็บหน่อไม้ <laughs> บ่มีเก็บ
ว่านั่นเพื่อเกิดมาพัฒนา
เอาเกิบมาไปถิ่มอยู่เฮือนคอย
เอาไปปลด
ตัวนี้
มาฮอดป่าหน่อไม้บ่มีเกิบ
แล้วก็สิเอาผ้าแพรมัดติดกันไว้
โอ้ยพ่อตัวพ่อนั่นมาใหม่เลย
โอ้ย
โอ้เหยียบไปแล้วนี่
อัน จะบ่ต้องใส่จะถ้าเก็บใส่กระเป๋าอยู่นอกหันเดียวเฮาฮักถิ่มไปให้ จะสอมเอาใส่ดีๆ
ถิ่มไปทางนั้นลูกถิ่มไปทางนั้น
ก็เอาอยู่ใกล้หั่นแหละโพดโพหมักโมหมักพร้าว
อันตอนใดมันต่ำเขาว่าให้เตะเอามันจังได้อันนี้
ตัวน้อยก็เอาเนาะ
อืมเอาเลย อย่าเอาจนแก่หลาย เอาค่ะมันได้ของ
เอาเจ้าก็เจ้าก็ซ้อมเอาเลยเนาะ
พ่อมาใหม่หลังบ้าน
จะใส่ถุงเจ้าก็ซ้อมออก
อันน่ะ บ่ออกไปปอกอยู่เรือนหมู่ลูก
เห็นบ่เห็นบ่หน่อไม้ ว่าสิสักเครื่อง
อันนี้มันล่ำมัน อันนี้มันล่ำมันนี่ โอ้
มัน มันบ่แม่นแบบใหญ่ มันแบบกลางหนึ่ง
มันแบบคือของเขาปลูกเขาแหละ
เออ เห็นบ่พี่น้องผู้ใดสิมาเอาหน่อไม้นำพี่น้องปองปลาย โอ้พอกะบ่เอาอันน้อยอีกเล็งใส่แต่อันใหญ่
พอให้ถือว่าแล้วกันว่าเพิ่นเอามา ไปหาปลานี่บ่ได้กันว่าสิกินแกงหน่อไม้ ไปเฮียงไปกินไปบุญ
คันนั้น
เมื่อไรแม่ก็สิต้ม แม่ต้มให้สุก
อยู่บ้านเฮานี่มันสิเป็นหน่อไม้หยังบ่มีหนามนี่
หน่อไม้ปอง ทั้งเวียงจันทน์เนาะจ้ะมีหน่อไม้ เวียงจันทน์มีแต่หน่อไม้สดเขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้ต้ม
เออเห็นนั่นหลานน้อยมันถ่ายลงเฟซบุ๊กน่ะ อัน
โอ้ยหลายแท้หลายว่า
น้องฮักอีตูบฮะ เขาอยู่ทางเหนือป้าพุ่นพ่อ
พอ
พุ่น อยู่นอกพุ่นน่ะ
โอ้
บ่มีก็บ่มีลำมันมีแต่หน่อไม้กับซากอยู่
ไปหอดไก่ปานนั้นเนาะย่านมันไข่พี่กายนี่มันจะ มันไข่ไป
อ๋อ
เอ้า
เอาบดบ่นี่
เอาเบิดนั่นแหละ
พ่อหาเอาจังใดพุ่นน่ะเหยียบหน่อต่ำมันเต็ม
โอ้ยนี่เบิ่งแน่นี่
เอาเต็มจังงอนเอาเต็มจังหากระสอบใหม่เลย
อ่า
เจ้าบ่เห็นว่าอันต่ำมันนี่พ่อ
โอ้
เหยียบอันต่ำมันเบิดจ้ะ
ว่ามันจะอยากโซ่ด้วยอยากโซ่เอามันจะดึงถึงกับมันตอนนั้นมัน
หน่อต่ำมันเลยมันนั่นหนาเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ย
เอาแม่ที่ยับขึ้นไปเพียงนี้
ต้องมาหมัก มาหักแค่ได้
นี่ขึ้นมาโน่นนี่ก็ได้
แต่ที่ทำไมเราบ้านเท่า
ใครเอาอันน่ะอยู่ในอันยาฉีดยุงน่ะอยู่ในกระเป๋าฮะ
มียุงใช่ปะ
เอาก็
พอกันได้
เจ้าบ่มีเกิบเนาะย่านอันนั้นเจ้าก็ฉีดไว้เจ้าขึ้นมาอยู่หม้องเก่าย่านเทื่อมีแมงแดงแมงดาน
แม่ก็ว่าสิเอาว่าซื่อๆว่าสิเอา
โอ้
แม่ใจดีมันบอกมันบอกซื่อ
โอ้ย หาทำไม
ป้าบักใหญ่เนาะพ่อหาเอาแต่ตัวสูงมันบ่เบิ่งตัวต่ำ
ขึ้นอยู่แถวนั้นแหละจังว่าแม่สิขึ้นไป
ถ้าโดนบ่ได้ได้ของพอนี่เบิดไว้แบตเตอรี่
มาเบิ่งปลาหน่อไม้โอ้มือวังแมวทิ่มอยู่โน่นเทิงที่เด้ออยู่เทิงนี่เด้อเบิ่งน้องพี่น้อง
เฮ็ดคือโซ่นี่
โอ้ยหน่อไม้หน่อไม้โอ้ ระวังจะสิ พากระสอบมื่นล่มนะ
แม่นั่นแล้วนะจ๊ะ แม่มัดแล้วแม่ขึ้นไปได้อยู่ นั่นเลย แล้วทงใหม่ขึ้นไปใส่
เอามาเอากระสอบเป่ามาครับเข้าไปเอาหม่องในแล้วขี้ข้านยาง
อ่ะเข้าไป
โอ้นี่อันนี้
เอาไปอีกว่ะ
บ่มันปะแหละเต็มเลยสิออกมา คุณน่ะคันเจ้าสิเก็บนะคุณจะไปเก็บทาง นอก มองแปน ตะปุตะปิ ตะมุตะมิ
เอาไปหาแม่สอบอยู่หน่อย
แล้วเจ้าเอาแต่อันยาวจะเบิ่งอยู่ว่าอันต่ำมัน โอ้ เบิ่งพี่น้องพี่น้อง ยังต่ำๆนี่ก็บักหลายเลยนี่นะ
โอ้โหพอเบียด
เจ้าและเหยียบบ่ตกต่ำมันนะหาเอาแต่ตัวสูง
พ่อว่าอยู่ใส่
กูบ่เอาให้มันเป็น
โอ้ย อุ๊ย อืม อืม เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ เอาหลายเขาก็บ่ว่าตินี่
นั่นหัว
บ่ไหวแล้ว
หน่อไม้เห็นบ่พี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้อเมริกาเอ๊ะ